ขอสวัสดีพี่น้องแฟนเพจบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ ผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจร ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานของเรา โรงงานของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดแพร่ ที่อยู่ 91/2 หมู่ 1 ตำบลพระหลวง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เบอร์ติดต่อ 089 851 7540 เราคือต้นตำรับผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจร เรามีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี สินค้าของเราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ สวยงาม ทนทาน เพราะเราใส่ใจในทุกรายละเอียดก่อนที่ลูกค้าจะได้รับสินค้า ช่องทางการเลือกซื้อสินค้าจากบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่มีอยู่ 3 ช่องทาง ช่องทางแรก ลูกค้าสามารถเข้าเยี่ยมชมโรงงานของเราได้ที่จังหวัดแพร่ตามที่อยู่ที่ทางร้านได้แจ้งกับคุณลูกค้าไป ช่องทางที่ 2 ลูกค้าสามารถเข้าเลือกชมสินค้ามากกว่าพันรายการได้ที่ www ศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ ช่องทางที่ 3 ลูกค้าสามารถเข้าเยี่ยมชมติดตามความเคลื่อนไหวของร้านศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ได้ที่ Facebook Fanpage ศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ หากว่าลูกค้าท่านไหนสนใจสินค้าของทางร้านศักดิ์สิทธิ์สามารถก๊อปภาพส่งมาทาง Facebook Fanpage หรือว่า LINE ของศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่เราจะมีพนักงานในการตอบข้อสงสัยในเรื่องของราคาและขนาดสินค้าให้กับคุณลูกค้า ระยะเวลาในการผลิตสินค้าภายใน 15-20 วัน ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นงานในแบบนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นงานนอกแบบจะอยู่ภายใน 30-35 วัน ขั้นตอนในการผลิตสินค้าเริ่มต้นเมื่อลูกค้า confirm กับทางร้านแล้วมัดจำ 30% ในส่วนที่เหลือจะจ่ายเมื่อได้รับของการส่งสินค้าของทางร้านศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่มีอยู่ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือรถกระบะหรือว่ารถยนต์นะฮะเราจะมีพนักงานในการขนส่งสินค้าจากจังหวัดแพร่จนถึงที่อยู่ของลูกค้าที่ได้แจ้งไว้ ช่องทางที่ 2 ก็คือรถ6ล้อซึ่งจะต้องขนส่งไปจำนวนมาก ครั้งนี้ทางบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากๆ ที่ไว้วางใจสินค้าของทางร้านศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอด เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์คือผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครบวงจรขอบคุณมากครับ